วันที่เราฝันบอกอะไรแก่เราได้บ้าง ในทางพระพุทธศาสนา นอกจากเหตุแห่งฝัน4ประการ และเวลาที่ฝันแล้ว วันที่ฝันก็สามารถนำมาตีความได้เช่นกันนะ การตีความในวันที่ฝันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความฝันของเราแม่นยำขึ้นนั่นเอง เอาละเรามาฟังวันที่ฝันกันเลย หากท่านฝันวันจันทร์ หากท่านฝันในคืนวันจันทร์นั้น เหตุการณ์ที่ท่านฝันมักจะเกี่ยวกับเครือญาติ วงญาติ หรือญาติพี่น้องของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเหตุดีและเหตุร้าย หากความฝันนั้นเกิดขึ้นในวันอังคาร ความฝันนี้อาจจะเกิดขึ้นกับพ่อแม่พี่น้องของท่านเอง และบุคคลที่อยู่ในครอบครัวรอบตัวท่าน หากฝันวันพุธอาจจะเกิดกับบุตรและภรรยา หรือสามีของท่าน คู่ครองของท่าน รวมถึงลูกหลานของท่านนั่นเอง แต่หากท่านฝันในวันพฤหัสบดี ลางบอกเหตุแห่งฝันนั้นจะเกิดกับคนที่ท่านเคารพ ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ รวมถึงแม้แต่มิตรสหายของท่านอาจจะเกิดเหตุแห่งฝันนั้นได้ หากท่านฝันในวันศุกร์ ลางบอกเหตุแห่งฝันนั้นจะเกิดกับสิ่งของที่ท่านรัก และสัตว์เลี้ยงของท่าน และหากท่านฝันเป็นลางบอกเหตุในคืนวันเสาร์ อันนี้ต้องจำให้ดี ลางบอกเหตุในวันนี้จะเกิดแก่ท่านเอง ทั้งดีและร้าย และวันสุดท้าย ลางบอกเหตุในวันอาทิตย์ หากท่านฝันในคืนวันอาทิตย์ เหตุการณ์นี้จะเกิดกับคนอื่นๆรอบตัวท่าน ที่ท่านไม่ได้สนิทมัก อาจจะเพียงรู้จักเขาเพียงเท่านั้นเอง และนี่คือลางบอกเหตุของแต่ละวันในแต่ละความฝันของท่าน จำไว้ให้ดีเถิดหนา หากท่านฝันในคืนวันเสาร์ เหตุการณ์เหล่านี้มักจะเกิดแก่ตัวท่านเอง สาธุ